ตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ลงโทษ ตอนนี้ตึกตระกูลฟ่านแบ่งเป็นตึกหน้ากับตึกหลัง ลานตึกกว้างขวาง ห้องหับใหญ่โต เพียงห้องหนังสือก็มีทั้งสิ้นสามหลัง ห้องหนังสือที่บังเกิดเสียงแผดร้องดังขึ้นอยู่ทางตะวันตกติดกับสวนหลัง ในห้องหนังสือทั้งสามหลัง ห้องหลังนี้วางมาตรการหละหลวมที่สุด และเป็นหลังที่บ่าวไพร่หญิงรับใช้เข้าใกล้ได้มากที่สุด พอแว่วเสียงแผดร้องดังราวสุกรถูกเชือด ผู้คนในสวนหลังล้วนใจหายวาบ หลังเสียงแผดร้องของฟ่านซื่อเจ๋อภายในห้องบังเกิดเสียงกรีดร้องของสตรีดังขึ้นสองเสียง ฟ่านเย่อเย่อกับหลินว่านเอ๋อล้วนหน้าถอดสีตรงเข้ามาฉุดแขนของฟ่านเสียนไว้กลัวว่าเซี่ยงกงและเกอเกอตัวเองยามบันดาลโทสะจะกระทืบฟ่านซื่อเจ๋อตายคาเท้า ในสายตาของสตรีทั้งสอง ฟ่านเสียนเป็นบุรุษที่สุภาพอ่อนโยน หนักแน่นและเป็นผู้ใหญ่ ต่อให้มีช่วงเวลาที่ไม่พอใจก็ไม่เคยแสดงความเถื่อนดิบถึงเพียงนี้ วันนี้เห็นฟ่านเสียนหน้าเย็นชาปานน้ำแข็ง สตรีทั้งสองต้องสยิวกายอย่างหนาวเหน็บ ไม่ทราบว่าฟานซื่อเจ๋อที่แท้ทำอะไร สร้างความโกรธเกรี้ยวแก่มันถึงเพียงนี้ แต่ยังคงฉุดแขนฟ่านเสียนไว้ไม่ให้มันโถมออกไป ฟานซื่อเจ๋อหลังจากถูกเถิงจือจิงนำตัวกลับตึกตระกูลฟ่านตามคำสั่งของนายผู้เฒ่าก็ร้อนรุ่มดุจมดบนกระทะ อย่างยากเย็นค่อยสงบ ค่อยสบโอกาสอ้อนวอนซือซือที่ผ่านห้องหนังสือมา ขอให้ลอบส่งข่าวสารถึงเซ่าจือและเจียกับเจียเจียก็เชิญพวกนางรีบมา เซ่าจือ พี่สาวกับพี่สะใภ้เนาะอืม ฟ่านเย่อกับหลินว่านเอ๋อไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอันใด หลังจากเข้าห้องหนังสือได้ยินฟ่านซื่อเจ๋อเอาแต่ร้องขอชีวิต จึงกล่าวสัปหยอกมันอยู่หลายคำ ยามนี้เห็นฟ่านเสียนยกเท้าถีบใส่อย่างดุดัน ค่อยทราบว่าเรื่องราวลุกลามใหญ่โต ใบหน้าน้อยๆล้วนกลายเป็นขาวซีด ต้องใช้สายตาที่หวาดหวั่นมองดูฟ่านเสียน ฟ่านเสียนเปล่งเสียงว่าปล่อยมือ ปล่อยมือ ซุ้มเสียงคล้ายสายลมที่โชยพัดจากซีกโลกน้ำแข็งทั้งยังกล่าวว่า ท่านพ่อทราบเรื่องนี้แล้ว ไม่ว่าใดก็อย่าได้ขวางข้าพเจ้า ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่ทุบตีมันจนตายหรอก ฟานซื่อเจ๋อฟุบร่างกับพื้นแสร้งตาย พลางใช้หางตาชำเลืองมอง พบว่าเกอเกอสีหน้าสงบนิ่งทั้งบอกว่าไม่ทุบตีตนเองจนตายค่อยคลายใจลง มิคาดฟ่านเสียนกล่าวสืบต่อ ข้าพเจ้าจะจัดการมันจนพิการ กล่าวพลางดึงแขนจากเงื้อมือสตรีทั้งสอง ยามโกรธแค้นไม่ทันควานหาไม้พลองประจำบ้าน จึงคว้าถ้วยชาบนโต๊ะซัดขว้างออกไป เสียงปงเมื่อถ้วยชาซึ่งบรรจุน้ำชาร้อนกรุ่นตกลงที่ข้างศีรษะของฟ่านซื่อเจ๋อซึ่งนอนอยู่บนพื้น ปรากฏน้ำชากระเซ็นซ่านเศษเคลือบแตกกระจาย ฟ่านซื่อเจ๋อร้องโอยคำหนึ่งถูกน้ำชาลวกใส่ ทั้งถูกเศษเคลือบบาดทำร้ายใบหน้า เป็นบาดแผลหลายสายจึงไม่กล้าแสร้งตายอีกต่อไปหากกระโดดปาดขึ้นมา ร่ำไห้พลางหลบไปด้านหลังของหลินว่านเอ๋อทางหนึ่งร่ำไห้ทางหนึ่งคร่ำครวญว่า เส้าจือเส้าจือเกอเกอจะฆ่าข้าพเจ้าช่วยชีวิตด้วย หลินว่านเอ๋อเห็นใบหน้าอาคนเล็กหลั่งโลหิตเนืองนองต้องสะดุ้งเฮือกใหญ่รีบคุ้มครองมันไว้พลางขวางหน้าฟ่านเสียนกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าเป็นไรหรือมีคำพูดใดค่อยๆว่ากล่าวได้หรือไม่ ฟ่านเสียนมองดูสภาพอันทุลักทุเลของฟ่านซื่อเจ๋อที่ด้านหลังหลินว่านเอ๋อหาได้ใจอ่อนไม่ พอนึกถึงพฤติการอันต่ำช้าของมันต้องบังเกิดเพลิงโทสะกว่าเดิมชี้หน้ามันร้องว่าท่านถามมันเองว่ากระทำเรื่องอันใด ฟ่านซื่อเจ๋อขณะจะกล่าวแก้ต่างพลันรู้สึกลำคอหวานวูบแทบกระอักเลือดออกมาทราบว่าเป็นผลจากเท้าของเกอเกอเมื่อครั้งกระทืบอย่างหนักหน่วงไม่ทราบตนเองต้องตายหรือไม่ยามแตกตื่นตระหนกพลานกระโดดปราดขึ้นมาร่ำไห้ร้องด้วยเสียงแหลมนึกว่าเพียงเปิดหอหลังหนึ่งก็ตกตายหรือเศร้าจือเอ๋ยข้าพเจ้าไม่รอดแล้วโอ้ยโอ้ย หลังเสียง แผดร้องฟ่านซื่อเจ๋อล้มระทวยนอนลงกับพื้นสร้างความตระหนกแก่หลินว่านเอ๋อกับฟ่านเย่อเย่อพากันย่อกายลงทั้งนวดเฟ้นหน้าอกทั้งบีบตำแหน่ง เหยินจงของมันเหยินจงนะรอยบุ๋มเหนือริมฝีปากบนกับใต้สะดือ เอ้ยไม่ใต้ ไม่ใต้สะดือรอยบุ๋มเหนือริมฝีปากบนกับใต้จมูก กดตรงนี้มันจะได้ผลอะไรเนี่ยลองกดมันก็เจ็บ รอยบุ๋มใต้ฝี ใต้ริมอ่า รอยบุ๋มเหนือริมฝีปากบนกับใต้จมูก ยามนั้นฟ่านเสียนค่อยระบายโทสะในอกไปบ้างเห็นเด็กน้อยนี้แสร้งตายสร้างความขุ่นแค้นจนหัวเราะออกมาจากนั้นเห็นประตูห้องหนังสือเปิดอ้ากว้าง บ่าวไพร่ในสวนหลังสามารถมองเห็นที่นี่จงยกมือปิดประตูลงกล่าวว่าเท้านี้กระทืบท่านไม่ตายคลานขึ้นมาให้กับข้าพเจ้า ฟ่านจะเจอเห็นท่าทีอันดุร้ายของมันในเลยกล้าคืบคลานขึ้นมาเพียงนอนฟุบกับพื้นหลบอยู่ด้านหลังเศร้าจือกับเจียเจียคิดถ่วงเวลาจนบรรดาลุดมา ฟ่านเสียนทรุดนั่งลงที่หลังโต๊ะหนังสือใบหน้าปราศจากความรู้สึกใดไม่ทราบในใจครุ่นคิดอันใดฟ่านเย่อๆยื่นส่งถ้วยชาให้ถามเบาๆว่าเปิดหออันใดหรือ ฟ่านเสียนจิบชาจนหมดถ้วยหลับตาลงเล็กน้อยกล่าวเสียงเย็นชาว่าหอนางโลมหลินม่านเอ๋อกับฟ่านเย่อๆสะท้านใจอีกคราวันนี้สตรีทั้งสองได้รับความตื่นตระหนกไม่น้อยแต่เปรียบกับท่าเท้าของฟ่านเสียนที่ถีบใส่ตำแหน่งหัวใจตีตี้ถึงแม้ว่าการเปิดหอนางโลมของฟ่านซื่อเจ๋อออกจะเหลวไหลอยู่บ้างแต่ว่าพวกนางไม่ได้ใส่ใจเท่าใดลูกหลานตระกูลใหญ่ในมหานครส่วนใหญ่ประกอบการอย่างลับๆอาชีพค้าเนื้อสดแม้ไม่มีหน้ามีตา อายุของฟ่านซื่อเจ๋อคล้ายอ่อนเยาว์ไปบ้างแต่จำต้องลงมืออย่างหนักหน่วงมีโทสะรุนแรงถึงเพียงนี้หรือ ฟ่านเสียนเค้นหัวเราะอย่างเย็นชาล้วงม้วนบันทึกของหอโอบจันทร์ชั้นซึ่งหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งตึกที่หนึ่งสำนักตรวจสอบใช้เวลาหนึ่งคืนหนึ่งวันสืบเสาะได้จากอกเสื้อโยนให้กับเมยเมย ฟ่านเย่อๆรับมาด้วยสีหน้าเคลือบแคลงสงสัยก้มศีรษะมองดูม้วนบันทึกไม่ยาวนักแต่แจกแจงพฤติกรรมชั่วช้าของหออบจันทร์อย่างชัดแจ้งมีหลักฐานมัดแน่นหนาสุดที่จะแก้ต่างได้ไม่นานนางก็อ่านจนจบความ เนื่องจากตอนแรกเกิดเหตุวุ่นวายผมเผ้าของนางจึงยุ่งเหยิงอยู่บ้างจึงปล่อยผมปรกหน้าผากประจบบดบังสีหน้าแววตาของนางไว้ไม่อาจเห็นปฏิกิริยาของนางแต่อย่างช่ำช้าลมหายใจของฟ่านเย่อๆหนักหน่วงขึ้นมามันเกิดความโกรธแค้นระคนเศร้าใจฟันกบริมฝีปากล่างไว้หลินว่านเอ๋อมองดูด้วยความสงสัยอยากรู้ต้องการทราบว่าในม้วนบันทึกเขียนว่าอะไรคิดเดินไปอ่านดูร่วมกับอาหญิงแต่กลัวฟ่านเสียนฉวยโอกาสเข้ามาทุบตีฟ่านซื่อเจ๋อจนตายจึงไม่กล้าขยับเคลื่อนไหว ฟ่านเย่อๆเงยหน้าขึ้นช้าๆสีหน้าสงบราบเรียบแต่เขาความยะเยียบเย็นชาที่หว่างคิ้วยิ่งหนาหนักกว่าเดิมดวงตาพวยพุ่งโทสะมองดูฟ่านซื่อเจ๋อที่แซงตายอยู่ด้านหลังเศร้าจือถามทีละคำว่า เรื่องเหล่านี้ล้วนเป็นการกระทำของท่านหรือ น้ำเสียงสงบราบเรียบแต่ลื่นแต่คลื่นลับใต้ระลอกอันราบเรียบสร้างความไม่สบายใจแก่ผู้คนภายในห้องขึ้นมา ฟานซื่อเจ๋อได้รับการเลี้ยงดูจากเจียเจียจนเติบใหญ่ไม่เปรียบเทียบกันยังกลัวเจียเจียผู้นี้มากกว่าและสนิทสนมต่อฟ่านเย่อๆมากกว่าจึงลุกขึ้นนั่งอย่างช้าๆกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าเจียเรื่องอันใดหรือพี่สาวเรื่องอันใดหรือ สีหน้าฟ่านเย่อๆทอแววเศร้าโศกและผิดหวังครุ่นคิดว่าน้องชายไฉนกลับกลายเป็นบุคคลเช่นนี้ดวงตาต้องปรากฏประกายน้ำตาขึ้นพลันกดฟันกรอดซัดขว้างม้วนบันทึกในมือออกไปพอดีขว้างใส่ใบหน้าฟ่านซื่อเจ๋อร้องว่าท่านอ่านดูเอง ฟ่านซื่อเจ๋อชำเลืองมองเกอเกอที่นั่งแนวนิ่งแล้วดูเศร้าจือแวบหนึ่งค่อยเก็บม้วนบันทึกขึ้นมาอ่านดูยิ่งอ่านดูสีหน้ายิ่งปั้นยากที่แท้เกอเกอทราบเรื่องทั้งหมดของหออบจันทร์แล้วยามนั้นฟ่านเสียนลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างช้าๆ ฟ่านซื่อเจ๋อร้องเสียงแหลมเล็บกระโดดปราดขึ้นมาโบกมืออย่างไม่คิดชีวิตส่งเสียงเลอะเลือนไม่ชัดเจนว่าเกอเกอข้าพเจ้าไม่ได้กระทำเรื่องเหล่านี้ท่านอย่าได้ทุบตีอีกแล้ว ฟ่านเสียนหยีตามมองดูน้องชายของตนเองกล่าวเสียงเย็นชาว่าหากว่าเรื่องฆ่าคนวางเพลิงบังคับคนดีค้าประเวณีเป็นกระทันเป็นท่านกระทำด้วยตัวเองไม่ครู่ข้าพเจ้าคงกระทืบท่านตายคาเท้าแล้วแต่ว่าท่านเป็นใครท่านเป็นตงเจียใหญ่ของหออบจันทร์หากว่าท่านไม่ผงกศีรษะ เหล่าลูกเต่าที่มาจากตระกูลกัวกงเหล่านั้นกล้ากระทำหรือ ฟ่านซื่อเจ๋อกล่าวเสียงสะท้านว่าบางเรื่องเป็นเล่าซันอันดับสามกระทำไม่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า เล่าซันที่หมายถึงองค์ชายสามนะครับฟ่านเสียนเค้นหัวเราะกล่าวว่าฟ่านซื่อเจ๋อตอนแรกเย่อบอกว่าท่านความคิดทื่อด้านราวสุกรนับว่ากล่าวไม่ผิดจริงๆท่านเข้าใจว่าเช่นนี้สามารถชำระล้างตัวเองบริสุทธิ์หรือข้าพเจ้ายังมองท่านต่ำเกินไปที่แท้ท่านเป็นหัวหน้าใหญ่ของเหล่าอันธพาลน้อยในมหานครท่านมีความสามารถนัก ท่านมีความสามารถนัก ฟ่านซื่อเจ๋อยิ่งมายิ่งหวาดหวั่นถึงแม้มันอายุไม่มากนักแต่เฉลียวฉลาดหลักแหลมทราบว่าเกอเกอไม่รับฟังคำอธิบายของตนเองแล้วมันเกิดความคับแค้นใจร่ำไห้รำพันว่าไม่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าจริงๆในยามนั้นมันเห็นฉากที่สร้างความอกสั่นขวัญแขวนแก่ตนเองอีกฉากหนึ่งฟ่านเย่อเย่อหยิบฉวยกระบองหยาบเท่าท่อนแขนจากใต้โต๊ะหนังสือท่อนหนึ่งยื่นส่งต่อฟ่านเสียน ครั้งแรกที่ฟ่านเสียนมาถึงมหานครฟ่านเย่อเย่อเคยใช้ไม้บรรทัดตีฝ่ามือฟ่านซื่อเจ๋อไม้บรรทัดเป็นกฎบ้านย่อยของตระกูลฟ่าน อย่างนั้นกฎบ้านใหญ่เป็นอะไรเป็นกระบองเล่มหนึ่งเป็นกระบองที่พันไว้ด้วยปอเนื้อหยาบที่มีหนามติดเต็มเล่มหนึ่ง <coughs> เป็นกระบองที่น่ากลัวเพราะใช้ลงโทษจะฟาดหวดผู้คนจนผิวหนังปริแตกเลือดเนื้อเวอะหวะ ในตึกตระกูลฟ่านมีเพียงคนเดียวที่ได้ลิ้มลองกฎบ้านใหญ่ชนิดนี้คนผู้นั้นเป็นผู้ติดตามที่ใกล้ชิดกับพระกำกับดูแลทักษิณที่สุดกับใช้อำนาจของตระกูลฟ่านเรียกผลประโยชน์จากกรมทะเบียนราษฎร์สุดท้ายถูกพระกำกับดูแลทักษิณใช้กระบองฟาดหวดใส่ตอนนี้ยังใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆใน ตัวตึกไร่นาของตระกูลฟ่านที่นอกเมืองแต่ว่าขาหักไปตั้งแต่แรกมีสภาพอเนจอนาถยิ่ง ฟ่านซื่อเจ๋อเมื่อวัยเด็กรับการศึกษาก็เห็นสภาพของคนผู้นั้นยามนี้เห็นฟ่านเสียนถือกฎบ้านใหญ่เล่มนั้น ถึงกับอ้าปากค้างแตกตื่นจนไม่อาจกล่าววาจาใดได้ ฟ่านเสียนเดินเข้ามากล่าวเสียงเย็นชากับภรรยาและเมยเมยว่าข้าพเจ้าต้องรับผิดชอบต่อเรื่องนี้พวกท่านทั้งสองหลบไป หลินว่านเอ๋อล่าถอยไปด้านข้างยืนเคียงคู่กับฟ่านเยอะๆฟ่านซื่อเจ๋อเห็นกระบองเล่มนั้นยื่นใกล้เข้ามาทุกขณะยามขวัญนี้ดีฟอพลันเกิดความดื้อดึงขึ้นมากระโดดปาดขึ้นน้ำร้องว่าเศร้าเจอเจียเจียพวกท่านอย่าอย่าได้ฟังมันพี่ชาย ฟ่านเสียนท่านก็อย่าได้เสแสร้งเป็นผู้วิเศษข้าพเจ้าเปิดซ่องนางลมแล้วจะเป็นไรข้าพเจ้ากดขี่ข่มเหงผู้คนแล้วจะเป็นไรในมหานครบ้านใดไม่กระทำเช่นนี้อาศัยอะไรเฆี่ยนตีข้าพเจ้าข้าพเจ้าท่านเข้าใจว่าข้าพเจ้าไม่ทราบว่าท่านคิดอะไรหรือท่านเพียงไม่ลงรอยกับองค์ชายรองข้าพเจ้าจึงถูกลากเข้าไปจนถูกหนีบอยู่ตรงกลางท่านรู้สึกเสียหน้าคิดระบายโทสะใส่ข้าพเจ้ากระมัง มันร้องไห้โฮออกมาคร่ำครวญว่าหากท่านเก่งกาจก็เฆี่ยนตีข้าพเจ้าจนตายท่านนับเป็นเกอเกออันใดตอนที่ข้าพเจ้าค้าขายไหนเลยทราบว่าท่านแตกหักกับองค์ชายรองนี้เกี่ยวข้องใดกับข้าพเจ้าท่านหาได้บอกต่อข้าพเจ้าไม่หากมีความสามารถก็ไปเฆี่ยนตีองค์ชายสามแทนที่จะรังแกข้าพเจ้าท่านไม่ใช่รั้งตำแหน่งถีสือสำนักตรวจสอบหรือใหญ่มาจับตัวข้าหลวงมหานคร เข้าวางไปเฆี่ยนตีเล่าสัน เสียงฉาดคราหนึ่งฟ่านซื่อเจ๋อถูกตบหน้าที่ไม่หนักหน่วงเท่าใดตบจนมันมีสติแจ่มใสมองดูฟ่านเสียนที่เบื้องหน้าอย่างตะลึงลาน ฟ่านเสียนพอฟังวาจาบัดซบเหล่านี้ต้องมีโทสะไม่น้อยจนหน้าผากปรากฏเอ็นเขียวโปนขึ้น เอ็นเขียวขึ้นโปนนับแต่มันฟื้นคืนชีพมานี่เป็นครั้งแรกที่โกรธแค้นถึงเพียงนี้ประเด็นสำคัญคือมันยึดถือฟ่านซื่อเจ๋อเป็นพี่น้องผู้ใดคาดคิดว่าฝ่ายตรงข้ามกลับกระทำเรื่องเช่นนี้ทั้งยังพูดจาฉะฉานเช่นนี้ ฟ่านเสียนอดตวาดด่าทอมิได้ว่าหุบปากของท่านท่านคิดค้าขายก็กระทำไปท่านไม่อาจก่อกรรมทำชั่วผู้อื่นไหนเลยข่มขู่ข้าพเจ้าได้ต่อให้คิดข่มขู่บุคคลเช่นข้าพเจ้ายังปล่อยให้มันข่มขู่หรือวันนี้ข้าพเจ้าคิดลงโทษท่านไม่ใช่เพราะเพราะเหตุผลใดเพียงเพราะเจ้าสมควรเฆี่ยนตีเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับอันดับสองและอันดับสามในวัง ฟ่านเจ๋อเจ้าควรทำความเข้าใจนี่เป็นเรื่องของเจ้าเอง มันทั้งเศร้าโศกทั้งเสียใจทั้งโกรธแค้นกล่าวว่าอายุยังเยาว์กลับกระทำการอย่างโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้หากข้าพเจ้าไม่ลงโทษเจ้าผู้ใดท่าว่าเจ้าจะต่อแย่ภัยใดให้กับท่านพ่อหากข้าพเจ้าเกิดความหวังดีต่อเจ้าดังนั้นไม่ปล่อยให้เจ้าเดินทางสายนี้ต่อไป มันจับจ้องมองตาของผู้น้องกล่าวเสียงเครียดว่า เหล่าองค์ชายสามเป็นอะไรพวกมันไม่ใช่พี่น้องข้าพเจ้าแต่ท่านเป็นพี่น้องของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าตรวจสอบอย่างชัดแจ้งดีที่ท่านไม่ได้กระทำเรื่องเหล่านั้นด้วยตัวเองยังรักษาเยียวยาได้ เมื่อท่านเดินผิดทางข้าพเจ้าจะใช้กระบองดึงตัวท่านกลับมาเสียงขาดคำกระบองฟาดหวดลง ภายใต้กฎบ้านใหญ่เฆี่ยนตีฟ่านซื่อเจ๋อขากางเกงฉีกขาดเลือดเนื้อเวอะหวะในสุดแผงแผดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดออกมา ซุ้มเสียงถ่ายทอดไปทั่วทั้งตึกตระกูลฟ่านสถานขวัญบ่าวไพร่หญิงรับใช้ในสวนหลังสถานขวัญเถิงจือจิงกับเติ้งจือเวียเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งขู่ขวัญคนของตระกูลฟ่านตระกูลเหลียวที่ถูกควบคุมตัวมาแน่นอนยังสร้างความเจ็บปวดใจแก่ผู้คนบางคน เสียงแผดร้องของนายน้อยคนรองของตระกูลฟ่านสะท้อนสะท้านอยู่ในตัวตึกในสวนหลังตอนแรกฟ่านซื่อเจ๋อยังดื้อรั้นถือดีต่อมากลายเป็นร้องขอความกรุณาและตามด้วยเสียงร้องขอให้ช่วยชีวิตสุดท้ายซุ้มเสียงแผ่วล้าลงได้ยินแต่เสียงเรียกร้องมารดาของเด็กหนุ่มอายุสิบสี่ปีผู้หนึ่ง นายท่าน เจ๋อเอ๋อต้องถูกฟาดหวดจนตายแล้วนางเหลียวซื่อหลั่งน้ำตานองหน้าคุกเข่าตรงหน้าพระกำกับดูแลทรัพย์สินกอดขาของมันไว้อ้อนวอนว่าท่านบอกให้ฟ่านเสินหยุดเถอะนี่นับว่าสั่งสอนพอแล้วหรือจะฟาดหวดมันจนตายจริงๆ กระซิกกระซิก จบตอนครับ